คุณเคยไหมคะ อยากปล่อยวางจนหมดแรง แต่ยิ่งบอกตัวเองให้ปล่อย มันกลับยิ่งแน่น ยิ่งหนัก ยิ่งเจ็บกว่าเดิม เหมือนทั้งโลกบอกคุณว่าแค่ปล่อยก็จะสบายขึ้น แต่ไม่มีใครบอกคุณเลยว่า บางครั้งการปล่อยวางมันเจ็บ และถ้าวันนี้คุณกำลังพยายาม ทั้งที่เจ็บ ทั้งที่เหนื่อย ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะปล่อยได้เมื่อไหร่ ขอให้รู้ไว้นะคะ ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคลิปนี้คือข้อความที่จักรวาลอยากฝากถึงคุณโดยตรง ถ้าคุณพร้อม เรามาวางความหนักในใจลงด้วยกัน อย่างอ่อนโยนที่สุด เหมือนลมหายใจเบาๆ ที่จะพาคุณกลับบ้าน คุณไม่ได้ผิดที่ปล่อยไม่ได้ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าทุกคนบอกให้ปล่อยวาง แต่ยิ่งพยายามปล่อย กลับยิ่งจับแน่นมากขึ้นทุกที คนรอบตัวบอกว่าปล่อยมันไปเถอะ หนังสือบอกว่าการปล่อยวางคือคำตอบ แม้แต่ในใจคุณเองก็รู้ว่าควรปล่อยได้แล้ว แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คนอื่นพูด มันไม่ใช่แค่กดสวิตช์ปิดแล้วทุกอย่างจะหายไป เพราะสิ่งที่คุณกำลังจับอยู่ มันไม่ใช่แค่ความทรงจำหรือสิ่งของ แต่มันเกี่ยวพันกับตัวตนของคุณ เกี่ยวข้องกับความหวังที่คุณยังมี และเชื่อมโยงกับความกลัวที่ว่าถ้าปล่อยไป จะไม่เหลืออะไรเลย และวันนี้จักรวาลอยากบอกอะไรคุณสักนิดค่ะ คุณไม่ได้ผิดที่ยังปล่อยไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณอ่อนแอ ไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณยังไม่พร้อม แต่บางทีคุณแค่ยังไม่รู้ว่าการปล่อยวางที่แท้จริงมันเริ่มต้นยังไง เพราะความจริงคือการปล่อยวางไม่ได้เริ่มจากการบังคับให้ตัวเองลืม แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่าคุณยังจำได้ ปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการหยุดให้พลังงานกับมัน และการหยุดให้พลังงานมันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเมตตากับตัวเอง และต้องใช้ความเข้าใจว่าการปล่อยวางไม่ใช่จุดหมาย แต่คือเส้นทาง และก่อนที่คุณจะเริ่มเดินบนเส้นทางนั้น มาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าทำไมมันถึงยากขนาดนี้ ทำไมเราถึงปล่อยไม่ได้ ทราบไหมคะว่าเหตุผลที่เราปล่อยไม่ได้ ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะในสิ่งนั้นมีความหมายมากเกินไป บางทีมันคือคนที่เรารัก บางทีมันคือความฝันที่เราตั้งใจมานาน บางทีมันเป็นช่วงเวลาที่เราเคยมีความสุขที่สุด หรือบางทีมันคือเวอร์ชั่นเก่าของเราที่ยังไม่เจ็บปวดขนาดนี้ และเมื่อมันมีความหมายขนาดนั้น การปล่อยมันรู้สึกเหมือนกำลังปล่อยตัวเองไปด้วย ลองนึกภาพว่าคุณถือลูกโป่งไว้ในมือมาตั้งแต่เล็ก ลูกโป่งนั้นเคยสวยงาม เคยลอยไปกับลม มันทำให้คุณยิ้มได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีของพิเศษ แต่ตอนนี้ลูกโป่งนั้นเริ่มยุบ เริ่มแฟบ ไม่สวยอย่างเมื่อก่อนแล้ว แต่คุณก็ยังจับมันไว้แน่น ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้ แต่เพราะคุณกลัว กลัวว่าถ้าปล่อยมันไป ความทรงจำที่ดีจะหายไปด้วย ความรู้สึกที่เคยมีจะไม่มีอีกแล้ว และคุณจะกลับมาเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลยอีกครั้ง แต่ความจริงคือสิ่งที่เรากลัวจะสูญเสียไม่ใช่สิ่งที่เราจับอยู่ แต่คือความรู้สึกที่มันเคยให้เรา เรากลัวว่าถ้าปล่อยคนคนนั้นไป เราจะไม่มีใครรักอีก ถ้าปล่อยงานนั้นไป เราจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ถ้าปล่อยความฝันนั้นไป เราจะไม่มีอนาคต และนั่นคือเหตุผลที่มันยาก เพราะเราไม่ได้แค่ปล่อยสิ่งหนึ่ง แต่เรากำลังต่อสู้กับความกลัวที่อยู่เบื้องหลังมัน เราไม่ได้กลัวที่จะปล่อย เรากลัวว่าหลังจากปล่อยแล้วจะเหลืออะไร และตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเยียวยา เพราะเมื่อคุณเข้าใจว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณจับอยู่ แต่อยู่ที่ความกลัวภายในที่ทำให้คุณยังจับอยู่ คุณจะเริ่มรู้ว่าการเยียวยาต้องเริ่มจากความกลัวนั่นเอง ไม่ใช่บังคับตัวเองให้ปล่อย เพราะยิ่งคุณบังคับ คุณยิ่งสร้างความต้านทานในตัวเอง มันเหมือนกับการบอกตัวเองว่า อย่าคิดถึงเขานะ อย่าคิดถึงเขา และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณยิ่งคิดถึงเขามากขึ้น ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือลูกบอลใต้น้ำ คุณยิ่งกดมันลงแรงๆ ลูกบอลยิ่งพยายามโผล่ขึ้นมาแรงกว่าเดิม ความรู้สึกก็เหมือนกันค่ะ ยิ่งคุณบอกตัวเองว่า ต้องปล่อย ต้องลืม ต้องเลิกคิด มันยิ่งกลับมาหาคุณมากขึ้น จนกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ปล่อย แต่คุณกำลังต่อสู้กับมันทุกวัน และการต่อสู้นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้คุณหมดแรง แล้วต้องทำยังไง คำตอบคือหยุดบังคับแล้วเริ่มยอมรับ ยอมรับว่าตอนนี้ฉันยังปล่อยไม่ได้ และมันก็ไม่เป็นไร มันไม่เป็นไรเลยค่ะ ที่คุณยังปล่อยไม่ได้ เพราะการยอมรับนี่เองคือก้าวแรกของการปล่อยวางที่แท้จริง ยิ่งคุณยอมรับว่าคุณยังปล่อยไม่ได้ คุณยิ่งเริ่มปล่อยได้จริงๆ ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมคะ แต่มันเป็นความจริงค่ะ เพราะเมื่อคุณยอมรับ คุณจะหยุดต่อสู้ เมื่อคุณหยุดต่อสู้ พลังงานจะเริ่มคลายตัว เมื่อพลังงานคลาย การปล่อยวางจะเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หลายคนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับความหมายของการปล่อยวาง และก่อนที่เราจะไปต่อ จักรวาลอยากให้คุณเข้าใจอะไรสักอย่างค่ะ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนมักจะเข้าใจผิด ว่าการปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเลิกรักหรือเลิกหวัง จักรวาลอยากให้คุณเข้าใจว่าหลายคนคิดว่าการปล่อยวาง คือฉันจะไม่สนใจมันแล้ว ฉันจะไม่หวังอะไรอีก แต่จริงๆแล้วการปล่อยวางคือการหยุดบีบมันไว้แน่นเกินไป คุณยังรักได้ ยังหวังได้ ยังอยากได้สิ่งนั้นได้เต็มที่ แต่คุณจะไม่บังคับให้มันต้องเกิด ไม่เร่งให้มันต้องรีบมา ไม่บีบหัวใจตัวเองจนแทบหายใจไม่ออก การปล่อยวางคือการไม่จัดการทุกอย่างด้วยแรงของฉันคนเดียว แต่เป็นการยอมให้จักรวาลเข้ามาจัดระเบียบบ้าง คุณยังรักได้ แต่ไม่ต้องกังวลจนเจ็บ คุณยังหวังได้ แต่ไม่ต้องกลัวจนเหนื่อย คุณยังขอได้ แต่ไม่ต้องเร่งจนหมดพลัง การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการหยุดให้พลังงานกับสิ่งนั้น และเมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าการปล่อยวางคืออะไร เมื่อคุณเข้าใจว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการเลิกรัก ก็ถึงเวลาที่จักรวาลจะพาคุณไปทำความเข้าใจอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ลึกๆในหัวใจคุณ เริ่มจากการรับรู้ก่อนปล่อย คุณทราบไหมคะ ว่าก่อนที่คุณจะปล่อยอะไรได้ คุณต้องรับรู้มันก่อน รับรู้ว่ามันเจ็บขนาดไหน รับรู้ว่ามันสำคัญกับคุณเพียงไร รับรู้ว่าทำไมคุณถึงยังจับมันอยู่ เพราะทุกครั้งที่เราจับไว้แน่น มันมีข้อความที่ยังไม่ได้บอกเรา บางทีมันพยายามบอกว่า เธอยังไม่พร้อมปล่อยฉัน บางทีมันพยายามบอกว่า เธอยังมีบทเรียนที่ต้องเรียนรู้จากฉัน บางทีมันพยายามบอกว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของเธอ และเธอยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครโดยปราศจากฉัน ลองหยุดสักครู่แล้วถามตัวเองอย่างจริงใจ ว่าทำไมฉันถึงยังปล่อยไม่ได้ อย่าตอบด้วยเหตุผลพื้นฐาน เช่น เพราะฉันยังรัก อยากให้คุณลองขุดลึกลงไปอีกค่ะ ว่าฉันกลัวอะไร ฉันเชื่อว่าถ้าปล่อยไปจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งนี้เชื่อมโยงกับความรู้สึกอะไรในตัวฉัน และมันทำให้ฉันรู้สึกเป็นใคร ในตอนที่ยังจับมันอยู่ บางทีคุณอาจพบว่าคุณไม่ได้จับคนคนนั้นไว้ แต่คุณจับความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าที่เขาเคยให้ คุณไม่ได้จับงานนั้นไว้ แต่คุณจับความรู้สึกปลอดภัยที่งานมีให้คุณ คุณไม่ได้จับอดีตไว้ แต่คุณจับเวอร์ชั่นของตัวเองที่ยังไม่เคยเจ็บปวด และเมื่อคุณรู้ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่คุณต้องเยียวยาไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือความเชื่อภายในที่ว่าคุณต้องการมันเพื่อคุณจะสมบูรณ์ การรับรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเห็นความจริงในตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงยังจับอยู่ พลังของมันจะเริ่มคลายตัวลงเองค่ะ เพราะแสงสว่างของการรับรู้คือสิ่งที่ละลายความมืดของความยึดติด และบ่อยครั้งเมื่อคุณรับรู้ลึกลงไป และเมื่อคุณเริ่มรับรู้ความจริงในตัวเองแล้ว จักรวาลจะบอกคุณต่อว่า บางทีสิ่งที่คุณจับอยู่ไม่ใช่สิ่งนั้นจริงๆ ถ้าปล่อยไม่ได้เพราะคุณยังยึดความคาดหวัง เรามักไม่ได้ยึดสิ่งนั้นจริงๆ แต่เรายึดภาพในหัวของมัน เรายึดว่าต้องเกิดแบบนี้ ต้องเกิดเวลานี้ ต้องออกมาตามที่คิดแบบนี้ ถ้ามันไม่เป็นตามนั้นเราก็เจ็บ เพราะเรารักผลลัพธ์เฉพาะแบบมากเกินไป การปล่อยวางจึงไม่ใช่การเลิกหวัง แต่คือการเลิกกำหนดว่ามันต้องเป็นแบบที่ฉันคิดเท่านั้น เป็นการเปิดโอกาสให้จักรวาลส่งสิ่งที่ดีกว่า เร็วกว่า เหมาะกว่า มาให้กับคุณ ในแบบที่คุณอาจไม่เคยนึกมาก่อน เพราะจักรวาลมีทางของจักรวาลเอง และส่วนใหญ่เส้นทางของจักรวาลดีกว่าเส้นทางที่เราวางเองเสมอ และนอกจากความคาดหวังแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คุณปล่อยไม่ได้ นั่นเพราะคุณยังกลัว กลัวว่าถ้าปล่อยวางแล้วมันจะไม่กลับมา กลัวว่าถ้าหยุดคิดถึงมัน มันจะหายไป กลัวว่าถ้าไม่ตาม ไม่ทวง ไม่เร่ง มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย ความกลัวคือเชือกเส้นบางๆ ที่ผูกหัวใจไว้กับสิ่งที่คุณไล่ตาม และยิ่งคุณกลัว คุณก็ยิ่งดึงดูดสิ่งที่ตรงกับความกลัวเข้ามา ไม่ใช่สิ่งที่คุณหวัง เพราะจักรวาลไม่ฟังคำพูด แต่ฟังคลื่นพลังในหัวใจ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางไม่ใช่การเลิกหวัง แต่คือการเลิกกลัวว่ามันจะไม่เกิดขึ้น เมื่อคุณเลิกกลัว คุณจะเริ่มดึงดูด ปล่อยทีละนิด ไม่ต้องปล่อยทั้งหมดในครั้งเดียว มีเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เพราะเราคิดว่าการปล่อยวางต้องปล่อยทั้งหมดในคราวเดียว เหมือนกับต้องตัดขาด ต้องลืม ต้องทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ความจริงคือการปล่อยวางเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นทีละน้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง สิ่งนั้นหลุดออกไปเองโดยไม่รู้สึกเจ็บ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังถือน้ำแข็งในมือ ตอนแรกมันเย็นมาก แข็งมาก คุณรู้สึกชัดเจนว่ามันอยู่ที่นั่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันเริ่มละลาย ค่อยๆเล็กลง เบาลง น้อยลง และสักวันหนึ่งมันก็หายไปโดยที่คุณไม่ได้บังคับให้มันหายไป การปล่อยวางก็เหมือนกันค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยทั้งหมดในวันนี้ วันนี้คุณแค่ยอมรับว่าฉันยังปล่อยไม่ได้ และมันก็โอเค พรุ่งนี้คุณอาจเริ่มคิดถึงน้อยลง อาทิตย์หน้าคุณอาจเริ่มยิ้มได้โดยไม่ต้องนึกถึงมัน เดือนหน้าคุณอาจเริ่มมีพื้นที่ว่างในใจให้กับสิ่งใหม่ และสักวันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับไป คุณจะพบว่าคุณปล่อยมันไปแล้ว โดยที่ไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ การปล่อยวางไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว แต่เป็นกระบวนการของกาลเวลา ดังนั้นอย่ากดดันตัวเองว่าต้องปล่อยได้ในตอนนี้เลย แค่เริ่มจากยอมรับ แล้วค่อยๆคคลาย มันจะเกิดขึ้นเองในเวลาที่เหมาะสม ในจังหวะที่คุณพร้อมจริงๆ และตอนนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วเราต้องทำอะไรจริงๆ เมื่อปล่อยไม่ได้ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มเข้าใจทฤษฎีแล้ว แต่คำถามสำคัญคือ แล้วในทางปฏิบัติจริงๆ ต้องทำยังไง จักรวาลมีคำตอบให้คุณค่ะ วิธีปฏิบัติจริงเมื่อปล่อยไม่ได้ คำตอบไม่ใช่ทฤษฎีสวยหรู แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้จริงในแต่ละวัน 1. รับรู้ความรู้สึกแทนที่จะต่อสู้ ทุกครั้งที่ความคิดถึงหรือความเจ็บปวดโผล่ขึ้นมา อย่าพยายามผลักมันออกไป แทนที่จะพูดว่าอย่าคิด อย่าคิด ให้หยุดและพูดว่า โอเค ตอนนี้ฉันรู้สึกแบบนี้ และมันก็โอเค แค่ยอมให้มันอยู่ตรงนั้นสักครู่ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องแก้ไข แค่ให้มันได้อยู่ แล้วคุณจะพบว่าเมื่อคุณไม่ต่อสู้ มันจะค่อยๆคคลายตัวลงเอง 2. เปลี่ยนจากต้องได้เป็นพร้อมที่จะได้ ประโยคเล็กๆแต่เปลี่ยนพลังได้ทั้งจักรวาล ฉันต้องได้คือความกลัว ฉันพร้อมที่จะได้คือความศรัทธา ลองพูดในใจดูนะคะ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าความรู้สึกคุณเปลี่ยน 3. ทำเหมือนว่ามันมาแล้ว ไม่ใช่แกล้ง แต่คือการจูนคลื่นว่าคุณพร้อมรับมันจริงๆ คุณไม่ต้องฝืนให้ยิ้ม แค่ปล่อยให้ตัวเองเชื่อแบบผ่อนคลาย ว่ามันกำลังเข้ามาทีละนิดอยู่แล้ว 4. เขียนจดหมายที่ไม่ต้องส่ง หยิบกระดาษมาสักแผ่นแล้วเขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจ เขียนถึงคนที่คุณยังปล่อยไม่ได้ เขียนถึงความฝันที่ยังคาใจ เขียนถึงตัวเองในอดีต เขียนทุกอย่างที่คุณไม่เคยได้พูด ทุกความรู้สึก ทุกความโกรธ ทุกความเจ็บปวด และเมื่อเขียนจบ คุณไม่ต้องส่งค่ะ แค่เขียนออกมาก็พอแล้ว เพราะบางครั้งสิ่งที่เราต้องการคือการถูกได้ยิน แม้แต่โดยตัวเราเอง 5. ไม่ต้องหยุดหวัง แต่ให้หยุดบีบหัวใจตัวเอง คุณรักได้ คุณอยากได้ได้ แต่หยุดทำให้มันหนักจนเกินไป ความปรารถนาบวกความสงบ คือพลังดึงดูดสูงที่สุด แต่ความปรารถนาบวกความกลัว คือพลังต้านสูงที่สุดเช่นกัน เลือกฝั่งไหน พลังจะขยับตามนั้นทันที 6. มองย้อนกลับว่าคุณเคยได้สิ่งสำคัญตอนที่คุณเลิกเร่งกี่ครั้งแล้ว คุณอาจเคยได้งานตอนที่ไม่ได้คาดหวัง ได้ความรักตอนที่ไม่ได้ไล่ตาม ได้ข่าวดีตอนที่ใจสงบที่สุด นี่คือหลักฐานว่าการปล่อยวาง คือการเปิดทางให้พลังงานไหลเข้าหาคุณง่ายขึ้น 7. ให้เวลากับตัวเอง แต่ไม่ใช่ให้เวลาไม่รู้จบ มีความแตกต่างระหว่างการให้เวลาตัวเองกับการจมอยู่กับมัน การให้เวลาคือการยอมให้ตัวเองเศร้า ร้องไห้ คิดถึง แต่ก็กำหนดกรอบให้มัน เช่น วันนี้ฉันจะให้เวลาตัวเอง 15 นาทีเพื่อคิดถึงเรื่องนี้ แต่หลังจากนั้นฉันจะกลับมาทำสิ่งที่ดีกับตัวเอง การกำหนดกรอบนี้ไม่ใช่การบีบบังคับ แต่เป็นการดูแลตัวเอง เพื่อไม่ให้คุณจมลงไปในความเจ็บปวด จนหาทางออกไม่ได้ 8. ทำอะไรสักอย่างที่ดีกับตัวเอง การปล่อยวางไม่ได้เกิดจากการนิ่งอยู่กับความเจ็บอย่างเดียว มันต้องมีการสร้างสิ่งใหม่ด้วย ออกไปเดิน อ่านหนังสือ คุยกับเพื่อน ทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ เพราะบางครั้งการปล่อยวางไม่ได้เริ่มจากการปล่อยอดีต แต่เริ่มจากการสร้างปัจจุบันที่ดีขึ้น 9. ถามตัวเองแบบซื่อสัตย์ ว่าถ้าวันนี้สิ่งนั้นไม่มา ชีวิตฉันยังมีค่าอยู่หรือเปล่า คำตอบคือมี แน่นอนว่ามีค่ะ และเมื่อคุณรู้ว่าตัวคุณมีคุณค่าตั้งแต่ก่อนสิ่งนั้นจะมา พลังของคุณจะเปลี่ยนทันที จากการรอคอยแบบหวาดกลัว เป็นการรอคอยแบบสงบ 10. บอกตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องปล่อยวันนี้ ประโยคนี้ดูเหมือนขัดแย้งกับทุกอย่างที่เราพยายามทำใช่ไหมคะ แต่มันกลับทรงพลังมาก เพราะเมื่อคุณบอกตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องปล่อยวันนี้ คุณกำลังปลดภาระออกจากตัวเอง คุณไม่ได้ยอมแพ้ แต่คุณกำลังให้เมตตากับตัวเอง และในความเมตตานั้น การปล่อยวางจะเริ่มเกิดขึ้นเองอย่างอ่อนโยน บางทีสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ไม่ใช่วิธีปล่อยให้เร็วขึ้น แต่คือการอนุญาตให้ตัวเองปล่อยช้าลงได้บ้าง และเมื่อคุณเริ่มปฏิบัติ คุณอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ากำลังปล่อยได้แล้ว เรามาดูสัญญาณกันค่ะ สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังปล่อย คุณทราบไหมคะ ว่าการปล่อยวางไม่ได้มาพร้อมกับเสียงประกาศ หรือแฟลชไฟที่บอกว่าคุณปล่อยได้แล้ว มันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เกิดขึ้นอย่างงดงาม จนบางทีคุณอาจไม่ได้สังเกตเลย แต่ถ้าสังเกตดีๆ คุณจะเห็นสัญญาณเหล่านี้ คุณจะเริ่มคิดถึงได้โดยไม่เจ็บ ช่วงแรกทุกครั้งที่คิดถึง หัวใจจะบีบ น้ำตาจะไหล แต่วันหนึ่ง คุณคิดถึงแล้วมันไม่เจ็บเท่าเมื่อก่อน คุณอาจจะยังเศร้าอยู่ แต่มันไม่ได้ทำให้คุณพังลงอีกต่อไป นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเยียวยา คุณเริ่มมีพื้นที่สำหรับสิ่งอื่น ตอนที่ยังปล่อยไม่ได้ ทุกอย่างในชีวิตดูเหมือนหมุนรอบเรื่องนั้นเรื่องเดียว แต่เมื่อคุณเริ่มปล่อย คุณจะเริ่มสนใจอย่างอื่น มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ คิดถึงอนาคตได้โดยไม่ต้องมีมันอยู่ด้วย นั่นคือสัญญาณว่าชีวิตของคุณกำลังกว้างขึ้น คุณเริ่มเห็นมุมมองใหม่ ช่วงแรกที่คุณเห็นคือแค่ความสูญเสีย แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณเริ่มเห็นว่ามันอาจจะดีกว่าที่มันจบไป คุณเริ่มเห็นว่าตัวเองได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง คุณเริ่มเห็นว่าชีวิตมีทางเลือกอื่นอีกมากมาย นั่นคือสัญญาณค่ะ ว่าหัวใจคุณกำลังเปิดกว้างอีกครั้ง คุณเริ่มขอบคุณได้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณสุดท้าย วันหนึ่งคุณจะสามารถพูดได้ว่า ขอบคุณที่เคยมา ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ ไม่ใช่ว่าคุณลืม ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยเจ็บ แต่คุณสามารถเห็นความสมบูรณ์ของมัน ทั้งความสุขและความเจ็บปวด ทั้งการมาและการจากไป และนั่นคือความหมายที่แท้จริงของการปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการจดจำโดยไม่ต้องเจ็บ และนอกจากสัญญาณเหล่านั้นแล้ว ยังมีความจริงที่ยากแต่ต้องรู้ ความจริงข้อหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดกัน ว่าบางอย่าง คุณอาจไม่มีวันปล่อยได้ 100% ฟังแล้วอาจจะหนักใจ แต่มันก็เป็นความจริง บางคน บางเรื่อง บางช่วงเวลา มันจะอยู่ในใจคุณตลอดไป ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตคุณ ลองนึกถึงแผลเป็นนะคะ มันเคยเป็นบาดแผลที่เจ็บมาก เลือดไหล แสบร้อน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันหาย และเปลี่ยนเป็นแผลเป็น แผลเป็นนั้นยังอยู่ แต่มันไม่เจ็บอีกแล้ว และบางทีมันก็เป็นเพียงเครื่องหมายที่เตือนเรา ว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง เราเคยเข้มแข็งขนาดไหน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลืมทุกอย่าง มันหมายความว่าคุณหยุดให้มันควบคุมชีวิตคุณ คุณหยุดให้มันกำหนดว่าคุณคือใคร คุณหยุดให้มันขโมยปัจจุบันของคุณไป แต่ความทรงจำนั้นมันอาจจะอยู่ตรงนั้นเสมอ และมันก็โอเค บางวันคุณอาจจะยังคิดถึง บางวันอาจจะยังเศร้า แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณยังไม่ได้ปล่อย มันแค่หมายความว่าคุณเป็นมนุษย์ และมนุษย์เรามีหัวใจที่ลึกซึ้งพอจะจดจำสิ่งที่มีความหมาย การปล่อยวางไม่ใช่การลบอดีต แต่คือการไม่ให้อดีตมากำหนดอนาคต ดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังคิดถึงบางเรื่อง ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะ ว่าปล่อยไม่ได้สักที บางทีมันไม่ใช่ว่าคุณยังไม่ปล่อย บางทีมันแค่ส่วนหนึ่งของคุณที่จะอยู่ตรงนั้นเสมอ และคุณได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างสงบแล้ว และบางทีคุณอาจจะกลัวว่าถ้าปล่อยไปฉันจะเหลืออะไร และเมื่อคุณเข้าใจความจริงนั้นแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่าถ้าฉันปล่อยไป ฉันจะได้อะไรกลับมา จักรวาลมีคำตอบที่จะทำให้คุณประหลาดใจค่ะ เพราะเมื่อคุณยอมปล่อย คุณจะไม่ได้สูญเสีย แต่คุณจะได้ตัวเองกลับคืนมา ตัวเองที่ไม่ต้องแบกอดีตไปทุกก้าว ตัวเองที่หายใจได้โล่งขึ้น ตัวเองที่มีพื้นที่ว่างในใจสำหรับสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้พลังงานกลับคืนมา เพราะคุณไม่ต้องเสียแรงกับการจับไว้อีกต่อไป คุณจะได้ความสงบ เพราะคุณไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองอีกแล้ว และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้อนาคตที่เปิดกว้าง ลองจินตนาการว่าคุณเดินทางไกล แบกเป้หนักๆที่เต็มไปด้วยของเก่า ถ้าคุณไม่ยอมปล่อยมันลง คุณจะเดินได้ช้า เหนื่อยเร็ว และไม่มีที่ว่างสำหรับของใหม่ที่คุณเจอระหว่างทาง แต่เมื่อคุณยอมวางเป้ลง คุณจะเดินได้เบาขึ้น เร็วขึ้น และมีมือว่างพอจะรับของขวัญที่ชีวิตกำลังจะมอบให้ การปล่อยวางไม่ใช่การเสียอะไรไป แต่คือการเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ดีกว่า บางทีสิ่งที่คุณปล่อยไปวันนี้ คือสิ่งที่กีดขวางไม่ให้คุณได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุดที่กำลังรอคุณอยู่ เมื่อคุณปล่อยวาง คุณไม่ได้สูญเสีย คุณแค่เปิดทางให้กับความมหัศจรรย์เข้ามา และสุดท้ายที่คุณปล่อยวางไม่ได้ เพราะคุณยังรัก แต่มันก็โอเคมาก ที่คุณยังรัก ยังหวัง ยังอยากได้สิ่งนั้น หัวใจที่ยังมีความหวัง คือหัวใจที่ยังมีพลัง แค่จำไว้อย่างหนึ่งค่ะ คุณมีสิทธิ์จะหวังโดยไม่ต้องทุกข์ คุณมีสิทธิ์จะรัก คุณมีสิทธิ์จะขอ คุณมีสิทธิ์จะอยาก โดยที่ไม่ต้องแบกความกลัวไปด้วยเลย เพราะการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่การเลิกหวัง แต่คือการวางความกลัวแล้วถือความเชื่อแทน เมื่อคุณเริ่มเชื่อ พลังจะเริ่มขยับ เส้นทางจะเริ่มเปิด สัญญาณจะเริ่มมา ตัวคุณเองจะเริ่มเบาขึ้น หัวใจจะเริ่มนุ่มลง และสุดท้าย สิ่งที่คุณเคยไล่ตาม จะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณเองอย่างงดงาม และตอนนี้จักรวาลมีข้อความพิเศษ เป็นจดหมายจากจักรวาลถึงคุณที่ยังปล่อยไม่ได้ จักรวาลรู้ค่ะว่าคุณเหนื่อย รู้ว่าบางวันคุณรู้สึกว่าทำไมทุกคนปล่อยได้แต่ฉันทำไม่ได้ รู้ว่าคุณเคยถามตัวเองว่าฉันจะติดอยู่กับเรื่องนี้ไปอีกนานแค่ไหน วันนี้จักรวาลอยากบอกอะไรคุณสักนิดค่ะ ไม่เป็นไรที่คุณยังปล่อยไม่ได้ จักรวาลไม่เคยรีบร้อนกับคุณ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะทุกคนมีจังหวะของตัวเอง มีเวลาของตัวเอง มีเส้นทางเป็นของตัวเอง คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจลึกซึ้งพอที่จะรัก พอที่จะจำ พอที่จะหวัง และนั่นไม่ใช่จุดอ่อน แต่คือความสวยงามของคุณ การปล่อยวางไม่ใช่การแข็งแกร่ง มันคือการอ่อนโยนกับตัวเอง อ่อนโยนพอที่จะยอมรับว่าฉันยังไม่พร้อม อ่อนโยนพอที่จะบอกว่าฉันต้องการเวลามากกว่านี้ อ่อนโยนพอที่จะให้อภัยตัวเองที่ยังติดอยู่ และในความอ่อนโยนนั้น การปล่อยวางจะเริ่มเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติ วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับไปแล้วรู้ว่า ช่วงเวลาที่คุณคิดว่าคุณติดอยู่ จริงๆแล้วคุณกำลังเติบโต ช่วงเวลาที่คุณคิดว่าคุณปล่อยไม่ได้ จริงๆแล้วคุณกำลังเรียนรู้ที่จะปล่อย และทุกอย่างที่คุณผ่านมากำลังเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับบทใหม่ที่สวยงามกว่า ดังนั้นหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องเร่ง ฉันไม่ต้องบังคับตัวเอง ฉันแค่ต้องอ่อนโยนกับเส้นทางของฉัน และไว้วางใจว่าเมื่อถึงเวลา ฉันจะปล่อยได้เอง